สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาขอหวยกันครับ วันนี้เราจะมาลองทำวิธีขอหวยกันนะครับ กับหลวงพี่ไข่ครับ มาดูเลยกันครับ ว่าผมจะทำยังไงกับหวยงวดนี้ เพราะโดนกินไป2งวดแล้ว แต่ว่างวดนี้ขอสักครั้งเถอะครับ นะครับ ครั้งนี้จะเป็นการขอหวยอีกครั้งนะครับ โดนไปแล้ว2งวดเต็มๆนะครับ คือโดนหวยกินนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ขอเสี่ยงโชคสักครั้งนะครับ มันหลายครั้งแล้วที่แต่ว่าแต่ละงวดที่ผ่านมานี่ผมไม่ได้จุดขอหวยเองนะครับ จะเป็นแฟนนะครับ จุดขอหวยเอง แต่งวดนี้ผมจะขอเองกับมือนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผลลัพธ์มันจะออกมายังไงครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเสี่ยงโชคด้วยกันดีกว่าครับ มาครับ มาขอหวยกันครับ นะครับ หลังจากที่เราท่องคาถาขอหวยเสร็จแล้วเรามาจุดกำยานด้วย ต้องดูแล้วเหรอครับว่างวดนี้ท่านจะให้อะไรนะครับ หลังจากที่เราท่องคาถาขอหวยเสร็จแล้วเรามาจุดกำยานด้วยนะครับ เราก็จะจุดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ จนกว่าไฟจะไหม้หมดนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าเราได้หวยตัวไหนครับ ต้องดูแล้วเหรอครับว่างวดนี้ท่านจะให้อะไร หวังว่างวดนี้ท่านจะให้โชคนะครับ โอ้ยพี่น้องครับ เบิ่งแม่ครับ ผมไปอาบน้ำกลับมา ผมลืมตั้งกล้องไว้ วันนี้ธูปเพิ่นไหม้เบิดเลยบ่ฮู้ว่าเลขเป็นตัวใดเป็นตัวใดครับ เบิ่งนะครับ เลข2นะครับ ผมว่าเลข2กับเลข0แต่ว่า มันบอกยากครับ อันธูปมันล่มครับ เฮ้ยพอหูกันพอดีแล้วครับ ว่าเลขใดเป็นเลขใด หูแต่เลข2กับเลข0นะครับ โอ้เมื่อตัดไปอาบน้ำมานะครับ เสียความรู้สึกหลายครับ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้เนี้ยก็คือมันเกิด อะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ เวลาพอดีผมจุด ธูปทิ้งขอหวยทิ้งไว้นะครับ แล้วผมก็ไปอาบน้ำกลับมานี่ธูปมันล่มครับ แล้วมันแตกกระจายก็เลยไม่รู้ครับว่าเป็นเลขไหนตัวไหนนะครับ รู้แต่ว่าเป็นเลข2กับเลข0นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นั้นเรามาเริ่มจุดขอหวยกับพี่ไข่ใหม่นะครับ หวังว่าท่านคงจะให้โชคให้ลาภเรานะครับ นี่นะครับนี่ก็คือเริ่มจุดแล้วนะครับ ท่องคาถาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มารอติดตามผลพร้อมกันนะครับ จากที่เราจุดใหม่นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้แล้วแต่บุญพาวาสนาส่งนะครับ ของใครแต่ละคนนะครับ พอครั้งที่แล้วเมื่อกี้นี้ที่เราจุดไป ธูปมันล้มนะครับเราแตกกระจายเลยครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน แต่ที่แน่ก็รู้แบบคร่าวๆว่าเห็นเลข2นะครับ แต่นี่เราจุดธูปขอใหม่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้า คนไหนดวงดีก็ว่า ก็โชคดีไปนะครับ ถ้าคนไหนดวงไม่ถึงท่านก็ไม่เป็นไรนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะตอนนี้ด้วยนะครับ อันคลิปนี้เราถ่ายทำ วันที่ 27 นะครับ วันอาทิตย์พอดีนะครับ ยังหวยยังไม่ออกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ